อันนี้ใคร
ตัวนี้เจ้ากาแฟหลอดกาแฟ หลอดไหมหลอด
มาเร็ว
นี่คือหลอดกาแฟนะฮะ
มา
จะออกสีดำๆเหมือนคายแพนด้าอาจจะเอะนะครับแล้วก็
มา
มาทักทายน้องแมวมาดูนะครับ
เร็ว
ไปเอาอาหารมาให้ นะครับ หลอดเอ้ย หลอดทักทายท่านผู้ชมที่โลกโอ้ยนึกว่าหนู ตัวกระเปียก แต่ <laughs> น่ารักมากนะฮะเหมือนแต่ขนเขาสวยมากนะเจ้าหลอดนะ ผมไม่รู้นะ แต่ผมถูกชะตากับแมวอ่ะน่ารักมาก
เอาไปเลี้ยงเพิ่มดิ
คือ ตอนนี้ที่บ้านก็มีหลายตัวนะครับถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะเอาไปหรอกมันไม่มีที่มันอยู่ ไม่อยากไปเลี้ยงแล้วก็ไปขังไว้นะครับสงสารเขา เนี่ยนะครับวิ่งไปวิ่งมาแล้วเจ้าหลอดโอ้วิ่งไปรถแล้วหลอดมานี่เร็ว นั่นนะครับเจ้าหลอดครับ หลอดมานี่หลอด นะครับดูความร่าเริงของเจ้าหลอดนะฮะ นู่นวิ่งไปนู่นละหลอดมานี่หลอด หลอดไปนู่นละ โอ้ยเนี่ยผมกลัวแต่ว่าเวลา
ตามเลย
กลัวแต่ว่าวิ่งตัดรถเขาอะ อ๋อ หลอดมานี่เร็ว ครับก็ ผมก็ซื้ออาหารมาให้เขาวันละ100นะครับ ก็เป็น อาหารเปียก3 ซองแล้วก็ ปลากระป๋อง นะครับ ทำ YouTube ก็ยังไม่มีรายได้ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าเราก็ควักเงินตัวเองนะฮะ ก็ รักเขานะครับ เจ้าหลอดครับไม่แอบอยู่นี่ นะครับ
ไปกลางถนน
หลอดมา หลอด นะครับเราต้องต้อมเขาเข้าในข้างในก่อน กลัวรถเหยียบเอานะฮะเนี่ย
กันตามค่ะ
หลอดกาแฟกับเจ้าหลอดนะครับเนี่ย หลอดนะครับหากท่านใดนะครับมีความเมตตานะฮะสงสารสัตว์นะฮะ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้แล้วก็ ส่งกำลังแรงใจด้วยนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้ก็ทำงานนะครับ ก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรก็ แบ่งปันวันละ100นะครับให้กับน้องแมวนะครับ คนหากินได้แมวหากินไม่ได้ครับ เอาคิดง่ายๆนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับเนี่ยน่ารักมากเลยนะครับ หลอดเอ้ยหลอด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  หลอดทักทายผู้ชมเร็วจะปิดคลิปแล้ว ขอให้ท่านผู้ชมร่ำรวยร่ำรวยนะท่านผู้ชม หลอดกาแฟด้วยโอ้น่ารักทั้งคู่เลยไปไปไปเข้าไปเลย เดี๋ยวรถชนเดี๋ยวรถเหยียบโอ้ย
มาเร็ว
แค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะ มืด